ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น คำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะหากพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
3 ราศีดวงดียาวถึงปลายเดือน ชีวิตไม่มีสะดุด โดยเฉพาะเงินงานเด่นมาก จะมีราศีใดบ้าง ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ราศีมีน ถือว่าเป็นราศีม้ามืดที่มาแบบเงียบๆ แต่ฟาดความสำเร็จเพียบ ดวงดีทั้งเรื่องงาน เงิน ความรัก รวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วย อย่างเรื่องเด่นๆ คือ การงานและการเงิน งานของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จก้าวหน้าสมหวังดีมาก โดยเฉพาะคนทำธุรกิจส่วนตัว จะมีโอกาสได้ผลประโยชน์จากการทำงานเยอะ ลูกค้าเยอะ ดีลงานสำเร็จ ส่วนเรื่องเงิน แน่นอนว่างานดี เงินก็ย่อมดีตามไปด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกย ยิ่งขยันยิ่งได้มากเท่านั้น 2. ราศีกัน ชาวราศีกันถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีไม่แพ้กับชาวมีนเลย เรียกว่าเป็นช่วงที่ชีวิตมีความสุขสมหวัง มีความสำเร็จเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนมกรา โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำ งานบริษัท ออฟฟิศ ราชการ เพราะคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชา หรือผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณ ส่วนคนทำธุรกิจก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะมาก การค้าขายดี แม้ว่าจะเป็นเดือนที่เหนื่อย แต่ผลลัพธ์ ยอดขาย กำไรดีอย่างแน่นอน 3. ราศีธนู ชาวราศีธนูเป็นราศีที่น่าจับตามองมากๆ ในช่วงเดือนมกราคม เพราะเป็นช่วงเดือนแรกของปี จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวราศีธนูเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อุปสรรคที่มีจะค่อยๆคลี่คลาย จากร้ายกลายเป็นดี ที่ผ่านมาชาวราศีธนู เจอเรื่องหนักหน่วงเอาเรื่องอยู่ แต่พอเข้าสู่เดือนใหม่ปีใหม่ ชีวิตก็ดีขึ้น แล้วจะดียาวๆไปตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้เลย
เคล็ดลับการเสริมดวงชะตาด้วยตัวเลขให้กับทั้ง 3 ราศี การเสริมดวงมีมากมายหลายวิธี แต่วิธีที่ดีที่สุดคือเรื่องของตัวเลข คุณอาจใช้เลขมงคลต่อท้ายในชื่อไลน์ อีเมล หรือคนทำธุรกิจจะปริ้นใส่กระดาษติดที่โต๊ะ เพื่อเก็บเงิน หรือที่หน้าร้านยังได้เลย เลขมงคลเสริมดวงเรื่องการงานได้แก่ 19 45 54 และ 78 เลขมงคลเสริมดวงเรื่องการเงิน ได้แก่ 24 28 26 และ 56 ค่ะ
เพื่อนๆสามารถกดติดตาม กด Subscribe และกดเปิดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมดวงเด่นในด้านต่างๆของเพื่อนๆ ผ่านทางช่องบอกเล่าดวงเด่นได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ